สวัสดีครับ ก็วันนี้กลับมาอยู่บ้านครับ กลับมาบ้านแล้ว งานข้าวโพดหยุด หยุดยาวสงกรานต์ครับ ทำเป็นกระบะเทรลเลอร์ครับ <laughs> เอากระบะจัมโบ้มาใส่ครับเบาอาจจัดเลย <laughs> ใครมีบันไดครับ ใครมีบันไดมือสองครับ
เออบ่ชาติดอกชาติฟังแล้วหนู
นี่ มันเหลือครับ ที่จริงมันมันก็ดีไปอีกแบบนะครับ ถ้าปิดหมดนี่ดูชุดเกียร์อีตันครับ มันระวืนระเวียเลยดูดิ มันลำบากเวลายกเกียร์ แต่ถ้าอย่างนี้ก็ง่ายครับ แต่มันไม่สวยครับ บาร์มันห่าง รูมันห่างครับ
อะไร
อืม มันเป็นสิบสองล้อแล้วก็ช่วงห่างบาร์ห่างด้วย หาบันไดครับ ขาดบันได ใครมีบันไดครับ ที่เหยียบสองร้อยได้ ต้องเผื่อขึ้นสองร้อยด้วย ยี่ คือแผ่นพื้นสามมิลวะ คือเอาสามมิล
จากเขาแล้วก็ไปซื้อมา
เพื่อน คือเอาสามมิล
ไม่ถ้าซีมินเนี่ยมันจะเป็นมินอยู่สามบ่
สามวะ มันก็เป็นคลื่นไปเลยวะ อุ้ย
ตามดามโคตรเนาะ
บางแล้ว สี่มิลหากันยังอยากกันนี้อยู่
ก็ได้จักหนึ่งอยู่ ก็ได้กับสามเนาะสองสาม
ซ้ำกันสามมิล เห็นหมด
ฮะ โอ้ยตั้งสี
ชิ ก็คือเอาสามมิลมา
มันอยากไปเรื่องเราเลยสื่อสามมินใหม่วะ
มันสงสัย เอาไว้ให้เลือดมันเลย
โอ้จะได้สามมิลมาสิ สี่มิลมันมีมันมีแต่สี่มิลหาพุ่นเนาะ
ไอ้ตัวดีเนาะบ่บุบ บ่บี
เฮ้ย โจหัวยาวหามิลนะครับนั่นน่ะ หัวยาวน่ะ
ว่าสิไปเลาะว่าสิไปเลาะเอาไอ้นั่นอยู่
ไปรอเอาหัวยาว
ไอ้เนี่ยนะบางบางคุณไหม
โอ้หามิลพุ่นเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมก็อยู่ว่าสิไปลากเอาอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมือที่ไปซื้อให้ อยู่เปิดร้านมาบูดิ
อาจจะไอ้ป๋าไปซื้อให้อยู่ไสละอาจ ผมมีคนไปไหม อยู่
ผู้ใดอยู่สตึกนะครับ แวะไปเอามาให้หน่อยครับ ฝากซื้อหน่อยครับ เอามาส่งหน่อยนี่ อยู่ร้านต่อรถดำครับ แผ่นปูพื้นครับ โอ้เสียของเลย สามมิลมาใส่ มันไม่จบ เหยียบนั่นๆก็บี้ไปเลยนี่ เอาไว้ติดเฮียบกับเผื่อติดเฮียบ เท่เลย เดี๋ยววัดดูครับ ใครมีหางครับ ใครมีบันไดครับ จะเอาของหัวยาวก็ไม่ได้ครับ หัวยาวมันบางไป นี่ไอ้นี่เหยียบไม่ได้หรอก เรียบร้อยเลย ถ้าไอ้นี่เหยียบ เรียบร้อย